ต้นเฟื่องฟ้าขาว ชื่อวิทยาศาสตร์ บูกันวิเลียไฮบริด ชื่อวงศ์ ไนทราจิเนซีอี ลักษณะวิสัย ไม้พุ่ม ลักษณะเด่นของพืช ต้นไม้เลื้อย ลำต้นรูปทรงกระบอก เนื้อแข็งและเหนียว หนามใหญ่ สั้น ใบเดี่ยว เรียงสลับ รูปกว้างถึงรูปไข่ ปลายแหลม โค้งมน ขอบเรียบ ผิวใบบาง สีเขียว ดอกออกเป็นช่อตามซอกใบและปลายกิ่ง ใบประดับขนาดใหญ่ 3 ใบ เชื่อมติดกัน ดอกตูมใบประดับสีเขียวอ่อน เปลี่ยนเป็นสีขาวเมื่อบาน รูปไข่ ดอกสีขาวขนาดเล็กเชื่อมติดกันเป็นหลอดยาว ปลายแยกเป็น 5 แฉก ผลขนาดเล็กมี 5 สัน มีเปลือกแข็งและมีเมล็ดติดกับปลายเปลือก บริเวณที่พบ ข้างอาคารเรือนเพาะชำ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต